สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้ครับส่งงานให้กับ จ่าเก่งนะฮะ ซื้อรถอัปเกรดจากร้านเรานะครับ รุ่นนี้ หนึ่งห้าเก้าสอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดเซอร์โว สามจุดนะครับ ตัวนี้พิเศษเข้ามาคือเราเพิ่มไฟตรงนี้ให้นะครับ ถ้ามีการขยับอาร์มไฟตรงนี้จะติดนะครับ ทรง สติกเกอร์ใส่เป็นแบบ VOLVO นะครับ เลือกได้นะฮะทั้ง แคทหรือ VOLVO นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ แบตเตอรี่ใส่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ เป็นแบต LiPo สองเซลล์นะครับ เป็นแบบก้อนเหมือนกับก้อนนิกแคทนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ หลังจากเปิดแล้วนะฮะไฟแสดงสถานะที่หลังคานี้นะครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบสามสีนะครับ ไฟด้านหน้าจะติดแบบนี้นะครับนะฮะ ตรงนี้เราใส่ไฟ ให้ด้วยนะครับ ปิดเปิดด้วยสวิตช์นี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ครับ ยกอาร์มครับ เห็นไหมฮะ พอยกสุดนะครับ สวิตช์จะทำการตัดนะครับ ปิดเสียงปิดไฟตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ยกตัดนะครับ ยกอาร์มตรงนี้ สวิตช์ก็จะตัดนะครับ นี่นะฮะตัดนะครับ ตัดนะครับ โอเค รุ่น เอ็ม หนึ่ง นี้นะฮะการหมุนรอบตัวเนี่ยไม่เป็นสามร้อยหกสิบนะครับ ก็จะเป็น standard จากโรงงานเลยนะครับ เวลาหมุนสุดนะฮะจะมีเสียงดังแก๊กนั่นคือหมายความว่าได้ได้หมุนสุดแล้วนะฮะ แบบนี้ครับ สติกเกอร์เราติดให้รอบคันนะครับ นี่ครับจะติดแบบนี้นะฮะ การปิดเปิดไฟก็ควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับนี่ครับ นี่ฮะ เสียงก็ยังแยกได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟยกอาร์มครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านเรานะฮะ ของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ